พามาส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับสำหรับ Suzuki All New Swift นะฮะคันนี้ติดตั้งจอ Android นะครับเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้เป็น สี่หกสี่ Snapdragon แปด Core หน้าจอ ทู เค จาก Alpha Acoustic นะดูภาพนะความสวยงามของภาพเนี่ยเชื่อมต่อกล้องถอยและกล้องบันทึกหน้านะครับระบบ Android ขณะเล่นอยู่นะฮะเดี๋ยวนะเข้าเกียร์ถอยให้ดูฮะพอเข้าเกียร์ถอยกล้องตัดแบบนี้นะครับ นะเรียบร้อยนะฮะ ใช้งานได้ครบครันนะครับอันนี้กล้องบันทึกหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับเล็กๆเนี่ยตัวนี้ เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เรียกดูหน้าจอ home แบบนี้นะครับหน้าจอแอปพลิเคชันกด ตรงนี้นะครับนี่ฮะ นี่นะครับแบบนี้เลย นะครับ นี่กล้องบันทึกอยู่นี่ฮะ นี่ครับเห็นคนยืนอยู่ไหมฮะหน้าจอสดใสแบบนี้เลยนะครับใครสนใจงานติดตั้งจอ Android ในรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ Walk in หน้าร้านนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเบาเสียงเร่งเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ